English on Tour ร่วม on Tour โดย All New Isuzu Mu X แมวของนีน่าหายไปจากบ้านค่ะ ลองมาแล้วทุกวิธีแต่ก็ยังไม่เจอเลยค่ะ I've tried every possible way. I've tried every possible way. ฉันลองมาแล้วทุกวิธี แมวของนีน่าเนี่ย ทั้งน่ารักแล้วก็เชื่องแบบเนี้ยต้องมีคนอยากได้ขโมยไปแน่ ๆ เลยอะ Tame Tame เชื่อง โอ้บิวตี้ลูกแม่ แต่ยังมีวิธีหนึ่งค่ะ ยังไม่ได้ทำเลย บนบานศาลกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ข่าวดีค่ะข่าวดี นีน่าหาน้องแมวสุดที่รักเจอแล้ว แต่ไม่รู้จะไปแก้บนทันได้ยังไง ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีเลย I don't know how to begin. I don't know how to begin. ฉันไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี ทำไงดีล่ะคะเนี่ย ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ